สวัสดีครับ ToFF Talk ก็พบกันอีกแล้วนะครับ หลังจากห่างหายกันไปนาน ก็ วันนี้เราก็มาคุยกันก่อนที่เราจะเปิด บ้านพบกับไบรตันในวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด ที่จะถึงนี้นะครับ ก็มาคุยกันเรื่องสถิติเก่าๆ เรื่อง การเสริมตัวผู้เล่นนะครับ เอเวอร์ตันนะครับ ในปีฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เอเวอร์ตันจะมี จุดแข็งนะครับ อันนี้ข้อมูลจาก WhoScored นะครับ จุดแข็งคือสร้างโอกาสทำประตูได้บ่อยนะครับ ได้เยอะ หลายๆท่านที่ดูเกมก็จะเห็นว่า เราทำ สร้างสรรค์โอกาสได้เยอะมาก นะครับ แล้วก็ อันที่สองคือการดวลลูกโด่งนะครับ ลูกกลางอากาศเนี่ยเราขึ้นแย่งบก เราจุดแข็งของเราเลย สาม แล้วเราก็โจมตีด้วยลูก set piece เป็นอันดับสองของลีกนะครับ น่าจะรองจากอาร์เซนอลที่ได้ประตูรองจากอาร์เซนอลสักหนึ่งประตู แล้วก็เราก็แย่งบอลเก่งมาก แย่งบอลจากคู่แข่ง ทำให้เกมทำให้เรามีเกมรับที่ดีนะครับ เกมรับเราก็แข็งแกร่งเสียประตูน้อยนะครับ แต่จุดอ่อนนะครับ ก็คือการเช็คล้ำหน้า การเช็คล้ำหน้าไม่ว่าของ ตัวผู้เล่นของเอเวอร์ตันเองหรือการเช็คล้ำหน้าเพื่อนนะครับ จะสังเกตว่าดูกูเล่กับ ดี ซี แอล เนี่ยเราจะล้ำหน้าบ่อยมากใน ในการเล่นนะครับ ใน Open Play ที่เราเจอกับทีมคู่แข่งนะครับ แล้วก็สองก็คือการครองบอล เรามีสถิติการครองบอลน้อยนะครับ เพราะว่า เราเล่นลูกโด่งนะครับ แล้วก็การจบสกอร์คือใช้โอกาสเปลืองนั่นเอง สิ่งที่ต้องปรับปรุงก็คือการจบสกอร์ เพราะเราสร้างสรรค์โอกาสได้เยอะแล้ว นะครับ ส่วนสไตล์การเล่นถ้าใครๆดูนะครับ ก็คือเราจะเปิดบอล คอร์สบอลเนี่ยบ่อยมาก แล้วก็ยิงได้บ่อย ยิงได้เยอะ เล่นด้านกว้างนะครับ เล่นมุมกว้าง ขึ้นเกมรุกทางฝั่งฝั่งขวาเป็นหลักนะครับ แล้วก็ ต้องยิงไกล เราไม่สามารถ อ่าเล่นที่แคบเข้าไป หนึ่งสอง แล้วเข้าไปในกรอบเพื่อทำประตูนะครับ ดังนั้นก็จะเห็นว่าเราจะมีลูกยิงไกลลูกแถวแถวกรอบเขตโทษบ่อยนะครับ แล้วก็ อัน อันต่อมาก็คืออันสุดท้ายเนี่ยครับ ก็คือเราก็จะมี สิบเอ็ด ตัวจริงที่ซ้ำๆเดิมๆ เราจะไม่ค่อยเปลี่ยนนะครับ จะเป็นทีมที่มี การวางตำแหน่งผู้เล่นเนี่ยไม่ค่อยเปลี่ยน ถ้าใครหลุดจากทีมตัวจริงไปแล้วเนี่ย ก็แทบจะแบบต้องรอโอกาส ให้เพื่อนเจ็บหรือฉุกเฉินจริงๆนะครับ อย่างจะเช่นเห็นจากแพทเทอร์สันนะครับ ปีฤดูกาลที่แล้วช่วงต้นๆเนี่ยเขาเล่นเกมรับทางฝั่งขวาได้ดีมากนะครับ จนเขาไปฟอร์มหลุดแค่แมตช์เดียวนะครับ ฟอร์มหลุดนะครับ ฟอร์มหลุดกับนัดลูตัน โดนลูตันเผาด้านขวานะครับ จนในที่สุด ก็ตำแหน่งนี้ด้านขวาก็เลยต้องให้แอชลีย์ยังมาประจำการนะครับ แพทเทอร์สันก็เข้าสู่ การดองต่อไปครับ ก็คือแทบจะไม่ได้มีไม่มีโอกาสได้ลงเล่นเลยนะครับ แล้วยิ่งโคโคแมนมาก็เป็นโคแมนเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งฝั่งทางแบ็คขวานะครับ อันเนี้ยใครดูเกมหรือเป็นแฟนเอเวอร์ตันก็จะรู้ทราบข้อมูลกันดีอยู่แล้ว ถึงข้อมูลจะมีน้อยแต่ก็มีนะครับ ใครอยากหาข้อมูลข่าวสารของเอเวอร์ตันเนี่ย ผมขอแนะนำนะครับ ให้พิมพ์ ใน Google ก็ได้นะครับว่า Everton News แล้วก็เลือก New Now นะครับ New Now นี้ก็จะเป็นเว็บไซต์ที่เขาจะแท็ก เอาข้อมูลที่เราต้องการนะครับ ทีมที่เราต้องการก็คือ Everton นะครับ ก็จะมีนะครับ ข่าวไหนที่มันซ้ำๆกันก็ดูจากแหล่งข่าวแต่ละเว็บไซต์ด้วยนะครับ เพราะว่า แต่ละเว็บไซต์ก็จะตีหัวข่าวแตกต่างกันไป แต่ว่าอาจจะพูดถึงเคสกรณีเดียว เช่นข่าวลือคนนั้นจะมาคนนี้จะไปอะไรนี้นะครับ ก็แนะนำพี่ๆนะครับ เผื่อสนใจนะครับ ก็เป็นเว็บไซต์ของอังกฤษเองนะครับ แล้วก็เรา เอเวอร์ตันตอนนี้เราก็เสริมตัวมาทั้งหมด ห้า คนนะครับ ในทีมตัวจริงนะครับ ส่วนเยาวชนทีมหญิงหรือ ยู ยี่สิบเอ็ด เนี่ยผมจะไม่พูดถึงเลย คนแรกเลยเนี่ย เป็นการเสริมตัว เหมือนเดิม มันไม่เรียกว่าการเสริมก็ได้ เพราะว่าเราเป็นยืมยืมแจ็คแฮร์ริสันเป็นปีที่สองนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าหนึ่งจุดแข็งของเขาเนี่ยเขาเปิดบอลเขาจะเป็นคนที่ crossing บอลถึงโดยเฉลี่ยแล้วจะไม่ดีนะครับ แต่ก็มันก็ดีกว่าคนอื่นนะครับ อันนี้สถิติก็ WhoScored บอกก็ บอกว่าเขาจุดแข็งก็คือเปิดบอลแล้วก็ เป็นคนที่เรียกฟาวล์ให้เอเวอร์ตันทำให้เอเวอร์ตันได้ฟรีคิกได้ลูก set piece ก็คือจากแจ็คแฮริสันนะครับ ก็จุดส่วนจุดอ่อนนะครับก็คือการส่งบอลนะครับ passing ส่งสั้นนะครับเอเวอร์ตัน จะมีปัญหาเรื่อง passing มากก็คือส่งบอลสั้นๆเนี่ยจะเสียบ่อยแจ็คแฮริสันก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ แล้วก็อันที่สองก็คือ ครองการครองบอลเขาจะครองบอล ครองบอลไม่ได้นะครับ เก็บบอลไม่ได้ อันที่สามคือการขึ้นดวลลูกกลางอากาศนะครับ ก็จะไม่ค่อย มีบทบาทตรงจุดนี้นะครับ เพราะว่าด้วยสรีระร่างกายที่ ไม่สูงมากนะครับ อายุอานามที่เรายืมต่อมาก็ ยี่สิบเจ็ด มันก็ พอวัดพอเหวี่ยงนะครับ อ่านะครับแจ็คแฮริสันเจ้าเดิมนะครับ ประจำการเหมือนเดิมได้เบอร์เดิมนะครับ แล้วก็อันที่คนที่สองนะครับ เป็นการซื้อตัวที่ ผมมองว่าเป็นชาญฉลาดนะครับ เพราะเรามีปัญหาเรื่องการเงินเรื่องรายรับและรายจ่าย อ่ารายรับเนี่ยเราก็ต้องจำเป็นเราต้องขายนักเตะออกไปนะครับ ซึ่งคนแรกที่เราขายก็คือ ดับลิน ซึ่งขายไปให้แอสตันวิลล่านะครับ สิบ ล้านปอนด์เราก็ลงบัญชีเลยได้เลยนะครับ สิบ ล้านปอนด์แต่ มีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งคือโอนาน่าขอขึ้นบัญชี บัญชีย้ายตัวนะครับ ขออยากไปเล่นกับทีมที่ไปแชมเปี้ยนลีกนะครับ ซึ่ง เราก็ยังตอนเริ่มแรกเนี่ยเราแฟนๆเนี่ยก็ยังไม่รู้หรอกว่าเขาจะไปลงเอยที่ไหนอาร์เซนอลไปบาเยิร์นไปที่ไหนที่มีข่าว แต่ละที่สุดท้ายเป็น แอสตันวิลล่านะครับ อันนี้ข่าวเราก็จะรู้หลังจากที่ทีมนะครับทีมผู้มีนามสกุลอ่านยากๆเนี่ยผมก็จะเรียกว่าทีมอย่างเดียวนะครับ เป็นดาวรุ่งของแอสตันวิลล่านะครับ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เราก็ซื้อเข้ามาสลับ พูดง่ายแอสตันก็จ่ายเรามา สิบ เราก็ไปซื้อสลับมา สิบ ประมาณ สิบ ตีว่าประมาณ สิบ แล้วกันนะครับ สิบ ล้านปอนด์ ทีมเรา ข้อดีข้อที่หนึ่งคือ หนึ่ง เราลงบัญชีเลยดับดับ ดับบิน เป็นเด็กปั้นของสโมสรสามารถลงรายรับได้เต็มในปีแรกนะครับ สิบ ล้าน ส่วนรายจ่ายนะครับ เราก็ไปเฉลี่ยลงตาม สัญญาของนักเตะที่มีกับทีมนะครับ หักทางบัญชีอย่างนั้นไม่ได้หัก สิบ ล้านเลยนะครับ ก็ทำให้เราได้โอเคขึ้น อ่า ส่วนน้อง เข้ามานะครับ ก็สไตล์การเล่นก็คือครองบอลไม่สไตล์การเล่นนะครับ ไม่ใช่ครองบอลครับ คือจุดแข็งของเขาคือเป็นคนที่เลี้ยงบอลได้ดีนะครับ เข้า tackle เข้าเข้าตัดบอลได้ดี แต่จุดอ่อนเนี่ย ก็เป็นการส่งบอลนะครับ อาจจะเป็นเพราะ เพราะว่าระบบการเล่นเนี่ยมันไม่เอื้อให้การส่งบอลเยอะ แต่ลักษณะที่ดู จากหลายๆคลิปนะครับ เขาจะมีลักษณะการตัดบอล หรือการเลี้ยงบอลเนี่ยคล้ายๆกับโอนาน่านะครับ พี่คนไหนที่คิดว่าต้องหานักเตะมาเป็นตัวแทนโอนาน่า ที่จากไปนะครับ ผมมองว่าคนนี้แหละครับ เขาจะทำหน้าที่แทนโอนาน่าแน่นอนครับ เดี๋ยวพี่จะต้องไปดูนะครับว่าเขาเล่นเป็นไง การอ่านบอลการสไลด์บอลตัดบอลเนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ รูปร่างก็ไม่ได้เตี้ยนะครับ สูงยาวนะครับ อ่า ส่วนสไตล์การเล่นเขาชอบเป็นเขาเป็นคนเลี้ยงบอลครับ ตัดฟาวล์บ่อยนะครับ แล้วก็ส่งบอลสั้น tackle นะครับ เข้าแท็กเข้าตันอย่างเงี้ย เข้าเบียดบังเงี้ยเขาเล่นอย่างนี้สไตล์นี้นะครับ ดังนั้น คนนี้แหละครับ ที่ผมมองว่า จะเป็น ตัวแทนของโอนาน่านะครับ อังเดโอนาน่าที่ย้ายไปแอสตันวิลล่านะครับ เราก็ได้เงินตรงจุดนั้นมานะครับ คนต่อมานะครับ อิ อิสไลมานเอ็นดีดีนะครับ เด็กเก่าเซฟ ฟิลยูไนเต็ดนะครับ ที่เคยเล่นในอังกฤษมาแล้ว ก่อนที่จะย้ายไปมาร์เซย์นะครับ แต่ว่าพอไปมาร์เซย์เนี่ยก็ผลงานก็ไม่ได้น่าประทับใจเท่าไหร่ แต่ว่า ถ้าไปดูฟอร์มเก่าๆเขาแล้วเนี่ยลักษณะการเล่นเนี่ยเขาเป็นคนเลี้ยงบอลดีนะครับ แล้วก็จ่ายบอล key key pass ได้ดีนะครับ จ่ายบอลลูกได้เสียนะครับ แล้วก็ ช่วยเกมรับ เป็นลักษณะของนักเตะแอฟริกานะครับ ช่วยเกมรับ เขาเล่นได้ในแผง ตัวรุกได้หมดเลยนะครับ ทั้งกองหน้าซ้ายขวาแล้วก็ playmaker เนี่ยก็ผมว่าก็เล่นได้นะครับแต่จุดอ่อนคือ เขาจะ ลูกโด่งการ cross บอลเนี่ยเขาเป็นจุดอ่อนลูกโด่งการขึ้นโหม่งนะครับด้วยที่ สรีระไม่ได้สูงมากก็จะไปขึ้นดวลลูกโหม่งกับ นักเตะตัวสูงเนี่ยคงเป็นไปได้ยากนี่คือทำให้จุดอ่อนนะครับ อ่าส่วนสไตล์ก็คือเลี้ยงบอลส่งบอลสั้นนะครับแล้วก็ทำฟาวล์บ่อยแล้วก็แท็กแล้วก็ชอบ tackle คือชอบไปช่วยเกมรับว่าง่ายๆคือกระแทกกระทันเนี่ยไม่ต้องกลัว แล้วก็เป็นคนที่ครองบอลครองบอลได้ดีนะครับคนนี้จะเป็นคนครองบอลได้ดี คนต่อมานะครับคน ที่สี่เจสเปอร์ลินสตอมนะครับ จุดแข็งก็คือ เขาจะเล่นโต้กลับเร็วได้ดีนะครับ แล้วก็เลี้ยงบอลได้ดีนะครับจุดอ่อนนะครับก็คือการส่งบอลและลูกโด่ง cross บอลเนี่ยไม่ดีนะครับ เปิดบอลก็ไม่ดีแล้วเล่นลูกกลางอากาศไม่ได้นะครับเขาไม่ถนัด สิ่งที่เจสเปอร์ลินสตอมเนี่ย ย้ายมาเอเวอร์ตันนะครับผมมองว่า เขาไม่ได้ไป เล่นแล้วมีฟอร์มการเล่นที่เฉิดฉายที่นาโปลีนะครับแต่ว่าถ้าดูฟอร์มเก่าๆที่แฟรงก์เฟิร์ตนะครับการเลี้ยงบอลการอะไรเนี่ยเอาตัวรอดในที่แคบหรือจังหวะที่ สองรุมหนึ่งเนี่ยเขาเอาตัวรอดได้นะครับ เขาใช้ทักษะตรงนี้เอาตัวรอดได้จนไปนาโปลีเนี่ยลักษณะ สไตล์ของเกมลีกเนี่ยน่าจะทำให้เขาต้องเล่นบอลอีกแบบหนึ่งซึ่ง อาจจะเป็นต้องกระชากยาวหรืออะไรเงี้ย ถ้าพี่ไปหาดูคลิป สมัยเล่นกับนาโปลีกับเล่นแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยคนละเรื่องนะครับดังนั้นแสดงว่าคนนี้เขาก็มีทักษะในการ เล่นที่ดีอยู่นะครับก็มา มา เสริมสร้างใน แผงเกมรุกนะครับ ให้กับฝั่งบนนะครับเพื่อให้มีความหลากหลายมากขึ้นนะครับไม่พึ่งพา ไม่พึ่งพาตัวรุกที่เรามีน้อยมากนะครับในปีที่แล้วเนี่ยครับ สไตล์การเล่นของเจสเปอร์ลินตอบนะครับ counter attack นะครับแล้วก็เลี้ยงบอลนะครับ แล้วก็ส่งบอลสั้นสังเกตได้ว่า หลายๆตัวที่เข้ามาเนี่ยจะเริ่ม หลายๆตัวไม่ใช่หลายๆตัวตั้งแต่ เอ็น ดี ดี เจสเปอร์ลินตอมหรือ อ่า น้องทิมนะครับเขาจะเล่น บอลสั้นนะครับเพราะว่าบอลยาวเรามีหลายตัวอยู่แล้วบอลยาวเนี่ยควรที่จะเป็นคนที่เล่นบอลยาวได้ดีคือต้องเป็นแผงแผงหลังนะครับ เจสเปอร์ลินตอมลักสไตล์อย่างหนึ่งที่เขา จะมีนะครับถ้าพี่ๆไปดูนะครับ เดี๋ยววันเสาร์เนี่ยถ้าเขาได้ลงก็คงจะได้เห็นนะครับว่าเขาไม่ชอบการ tackle การ tackle คือวิ่งไปช่วยเกมรับอยู่ๆวิ่งไปแล้วก็ไปกระแทกไปเบียดบังอะไรเงี้ย คงไม่ใช่สไตล์แต่ว่าจะเป็นคนที่คอย อ่านทางบอลแล้วดักทาง ตัดจังหวะบอลเพื่อเอามาเล่นโต้กลับนะครับ ดังนั้นทำให้เจสเปอร์ลินสตอมมีจังหวะเล่น counter attack ได้ดีนะครับ อันนี้มาเสริมเกมนะครับ แล้วก็พาบอลเลี้ยงบอลขึ้นหน้าได้ดีนะครับ อาคนสุดท้ายนะครับ แจ็ค แจ็คโอไบอัน อายุ ยี่สิบสาม นะครับ สูงก็สูงกว่าเบสเบสสองเซนก็เป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด คนนี้นะครับ ผลงาน ที่อยู่กับ ทีมริวเนี่ย มันยัง มันเริ่มดีขึ้น แต่ว่าสถิติหรืออะไรเนี่ยยังน้อยนะครับ เขาจะเป็นคนที่การส่งบอลได้ดี แสดงว่าเราได้กองหลังเซนเตอร์แบ็กเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวเนี่ย คนที่ส่งบอลได้ดี แล้วก็มีสมาธิในเกมครับ คนนี้จะมีสมาธิในเกม แต่ลักษณะการตัดบอล ข้อเสียก็คือการลักษณะการตัดบอลไม่ชอบ tackle คือเข้าไปวิ่งวิ่งอยู่ใบกระแทก tackle อย่างนี้จะไม่ใช่ลักษณะนะครับ เขาจะใช้ลักษณะการอ่านเกมนะครับ ยืนดักทางบอลนะครับ มองว่าบอลมาทางไหนแล้วอ่านเข้าจังหวะดักตัดก่อนนะครับ ซึ่งก็เป็น เป็นข้อดีอย่างหนึ่งครับ เป็นความหลากหลาย ส่วนเรื่องวิธีการเล่นที่จะต้องมา tackle หรืออะไรเนี้ยคงต้องเพิ่มเติม อ่า รูปร่างสูงใหญ่ก็ไม่ต้องกลัวลูกรูปร่างสูงนะครับ ไม่ต้องกลัวลูกกลางอากาศ ถ้าพี่ๆ หลายๆคนดูนะครับ ชอนไดเนี่ยเขาจะไม่เสริมคนที่มีความ คน คนที่มีสรีระที่ ไม่ค่อยสูงนะครับ อย่างเบโต้เนี่ยที่เป็นข่าวอยู่เนี่ยครับ เป็นคนคนแรกเลยที่ชอนไดเสริมเข้ามาในทีมนะครับ เพราะว่าเป็นคนที่เล่น เป็นคนที่สูงใหญ่นะครับ แล้วเอาบอลลงพื้นบังบอลได้ดี เก็บบอลได้ เขาถึงเอาเข้ามา แล้วก็มีข่าวว่าจะขายเนี่ย ผมมองในความคิดส่วนตัวนะครับ ผมเลิกคิดไปครับ ผมมองว่ายังไงชอนไดก็ไม่ขายครับ เขาอาจจะขายนิวโมเปหรือ ดี ซี แอล ที่กำลังจะหมดสัญญา แต่ เบโต้ไม่ขายแน่นอน แล้วก็ซื้ออีกตัวหนึ่งมาปั้นเพิ่มนะครับ เชมิตี้ ซึ่งตอนนี้ก็เจ็บ อ่า แถมท้ายนะครับ เรามาพูดถึงเกมวันเสาร์นะครับ ก็ ไม่ต้องอะไรมากนะครับ แบ็คขวาเราก็ คงให้อาจารย์ยังลงครับ ยังไม่เจ็บนะครับ พูดง่ายๆว่าอายุ สี่สิบ แล้ว แต่ก็เจ็บยากมากนะครับ อาจารย์ยังนี่ต้องยอมรับเขานะครับ ส่วนคู่เซนเตอร์ก็คงเป็นทารอฟสกี้กับ น้องใหม่โอเบอันเลยนะครับ เพราะว่า จะเอาโฮเกตหรือไมเคิลคีนมาเนี่ย จังหวะเกมหรือรูปแบบการเล่นอาจจะไม่เหมาะแล้ว น่าจะเป็นสำรองไปนะครับ ส่วนฝั่งซ้าย ใจชื้นขึ้นมาคือเราก็มี มิโก มิโก้นะครับ อ่าไปช่วยทีมชาติยูเครนกลับมาก็ไม่ได้เสียหายอะไร ร่างกายยังโอเคอยู่ อ่า ผู้รักษาประตูก็เป็นน่าจะเป็นจอร์แดนพิกฟอร์ดอยู่นะครับ เกคู่คู่เกมรับกองกลางสองตัวก็กาหน้าเกนะครับ แล้วก็คู่กับน้องทิม เพราะว่ากัตเนอร์เจ็บนะครับ กัตเนอร์ก็เลยจะไม่ได้ลงนะครับ ส่วนผมมองว่า อ่า กองหน้าตัวต่ำหรือหลังกองหน้าเนี่ยเป็น ดี ซี แอล ข้างหลัง ดี ซี แอล เนี่ยผมมองว่าจะเป็นดูกูเล่ก่อน แต่อาจจะหวยออกอาจจะเป็นที่ เอ็น ดี ก็ได้นะครับ แต่ผมมองว่าดูกูเล่อาจจะลงมามาบดก่อนนะครับ แล้วก็ เอ็น ดี ดี อาจจะมีโอกาสได้ลง ฝั่งซ้ายก็เป็นไอ้แม็กนิวเหมือนเดิมนะครับ ผู้ที่อยากจะเลี้ยงก็เลี้ยงได้ดี ผู้ที่อยากจะขาเปี้ยก็ขาเปี้ยได้นะครับ ทำได้ทุกอย่างนะครับ ยิงก็ยิงได้นะครับ ถ้าเขาเกิดตั้งใจขึ้นมา อันนี้ก็เป็นอะไรที่คู่ต่อสู้มึนงงที่สุด เพราะว่าคาดเดาไม่ได้นะครับ ส่วนฝั่งขวาเนี่ยผมมองว่าแจ็คแฮนริสันต้องได้ลงแน่นอน เพราะว่าเอามาเล่นแพ็คคู่พร้อมกับอาจารย์ยังนะครับ ส่วนโอกาสที่ฝั่งขวาจะเปลี่ยนเป็นลินสตอมลงมาเนี่ย ผมว่าก็มีโอกาสสูงครับที่จะเปลี่ยนตัวลงมาสำหรับเกมพรุ่งนี้เรามาร่วมเชียร์ด้วยกันนะครับว่าให้เอเวอร์ตันคว้าสามแต้มในบ้านนะครับ พบกับไบรตันนะครับ ดูเกมให้สนุกนะเชียร์ให้มัน ถ้าไม่ดี ToFF Talks ก็มาอีกเหมือนเดิมนะครับ เชียร์ลูกอมบ่นทอฟฟี่นะครับ ขอบคุณครับ